อ่าโอเคครับวันนี้ชั่วโมงการบ้านนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับนะจะหมดปีอยู่แล้ววันนี้การบ้านมีอะไรบ้างลูกได้เรียนบ้างวันนี้
ก็แค่อังกฤษอย่างเดียวครับ
มีมีของเจ้าจ๋าครับ
มีของ
งานมี
มีของเจ้าจ๋าอย่างเดียวครับ
พี่จ๋า ไม่ใช่ของพี่จ๋าหน้าเดียว
มีแค่ให้จำคำศัพท์ครับ
อ๋อมีแค่จำคำศัพท์เฉยๆโอเคนะครับแล้วมีงานค้างไหมครับวันนี้สตาร์ทวันแรก นะ
ไม่มีครับ
ไม่ครับไม่ครับมีแค่วิชาเดียวครับแต่ทำเสร็จไปแล้วครับ
อ่าอย่าง นี่ปาร์ตี้วิชาอะไรครับปาร์ตี้ครับ นะ
อังกฤษ
อังกฤษอ่าวันนี้เรียนอังกฤษไป นะ จิตมน นะ ตามไม่ทันนะไม่ต้องหมอบนะกูเห็นนะตามไม่ทันลูกตามไม่ทันเริ่มใหม่เริ่มใหม่ไม่เป็นไร นะครับ นะโอเคนะ นะครับเรียนทุกวันเขียนทุกวันอย่างคาบนี้ไม่เสร็จก็สามารถนำมาทำได้นะครับ ใครไม่เสร็จก็ขอเพื่อนแชร์จากให้เพื่อนแชร์ให้ดูก็ได้ นะครับโอเคไหมครับลูก นะ ปิดกล้องกันอีกแล้วนะครับนะอย่าเป็นต้องปิดหรอกลูกเปิดกันไว้หน้าดูหน้าดูตากันนะครับออนจิลา ออนจิลาลืม โฟนิก หลงอยู่โรงเรียนหนึ่งเล่มนะออนจิลาครับออนจิลา ออนจิลาก็เงียบเหมือนเดิมนะครับฟอนต์ลูกโหฟอนต์ไม่เคยปิดกล้องนะปิดกล้องเลยฟอนต์ นะ ติ๊กแท็กดวงกมล นะเซเว่น เซเว่นครับเซเว่น
ครับ
อ่าเซเว่นทำทันไหมครับเซเว่น วันนี้เรียนเป็นไงมั่ง นะ
ไปฝึกหัดอยู่ที่โรงเรียนครับ
ดีมากเลยครับลูกนะแล้วทำไมไม่มาเอาล่ะครับ นะ เดี๋ยววัน
เมื่อวานผมบอกแม่แล้วครับ
อ่า อ่าให้แวะมาเอานะลูกนะเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับยังไงก็
เมื่อวานผม
อ่า เขียนใส่กระดาษไว้ก่อน นะเวลานั้นก็บอกคุณครูเขาก่อนว่า อ่าหนังสือหนูไม่มีอ่าเอาที่ดินแน่ๆที่สุดคือหนังสือไม่มีชื่อนะครับนะใครที่รู้ว่า ไม่มีหนังสือเรียน นะครับ ไม่มีหนังสือเรียนเพราะว่าส่งมาแล้วไม่ได้เขียนชื่อ นะครับมีเยอะมากนะนักเรียนก็มา มาดู นะครับต้องมาต้องมาด้วยตัวเองนะครับต้องมาด้วยตัวเองเน้นย้ำก่อนนะครับเพราะว่า นะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่รู้ลายมือของเรานะหาเวลาว่างหนึ่งวันนะครับวันจันทร์ไอ้วันอ่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันจันทร์เรียนนะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย นะครับมาแต่เช้าเลยนะ นะครับมีเวลามาแต่เช้าแป๊บเดียว นะครับแค่มาเอาหนังสือกลับไปแค่นั้นเอง นะฮะ นะ คราวนี้นะครับนักเรียนตั้งต้องตั้งใจนะครับจากคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลย นะเห็นไหม แค่ทำคะแนน ให้ได้ นะมาส่งตามที่เราทดสอบแต่ละครั้งเนี่ยก็ได้ไปแล้วนุ่มๆเลยหกสิบเกรดสองแล้ว นะเกรดสองแล้วเห็นไหม นะนอกนั้น นอกนั้นเป็นคะแนน ความรับผิดชอบนะครับแบบฝึกหัดการส่งงาน นะครับการสัมภาษณ์รายวิชาแต่ละวิชา นะครับ นะมันง่ายอ่ะครูว่ามันง่าย มันง่ายกว่ามาเรียนที่โรงเรียนอีก ใช่ไหม นะสอบก็เปิด เปิดหนังสือดูได้ด้วย นะสอบเปิดหนังสือดูได้ด้วย อันนี้ตอนนี้เน้น เน้นในเรื่องความรับผิดชอบนะเข้าใจไหมลูกนะต้องมีความรับผิดชอบก่อน นะครับใจเย็นนะครับอีกไม่ กี่เดือนกี่วันเนี่ยเราก็จะเปิดเราก็จะมาเรียนได้แล้วนะใจเย็น นะครับ อดใจรออีกแป๊บนึงนะครับ อีกไม่นานอีกไม่นานนะ เราก็จะได้มา พบปะกันที่โรงเรียนนะครับนะ ตอนนี้กำลังทำเรื่องนะครับทำเรื่องอยู่ นะครับรอเรื่องอนุมัติเราก็จะมาเจอกันที่โรงเรียนได้นะครับนะ โอเคนะครับ แล้วก็อยู่กันไปยัน นะครับ สองโมงห้าสิบนะฮะอันนี้มันต้องถึงสามโมงนะอยู่กันถึงสองโมงห้าสิบ นะแล้วก็พักเครื่อง นะพักสายตา นะครับเนี่ยแค่นี้เองนักเรียนมาวันหนึ่งเนี่ย มาเข้าก่อนแปดโมงนะครับเข้าไว้ก่อนก็ได้แล้วไปอาบน้ำกินข้าว นะแล้วครูจะเปิดอาราบิก เต้นอาราบิกให้นักเรียนมาเต้นนักเรียนก็มาเต้นเต้นกันจนถึง เก้าโมงใครอยากจะเต้นก็เปิดกล้องเปิดเข้ามาเต้นเลย นะครับจนถึง เก้าโมงนะครับเราค่อยมาเรียนกัน นะฮะแล้วก็เรียนจนถึง บ่าย สองโมง ห้านาที นะครับชั่วโมงสุดท้ายก็เป็นชั่วโมงเคลียร์งานเคลียร์งานเก่างานค้าง ในแต่ละวันที่เราเรียน แค่นี้เองนักเรียน นะครับมันไม่มีอะไรยากนะจากนั้นเนี่ยนักเรียนสามารถจะไปเล่นเกมจะไปวิ่งเล่นขี่จักรยาน ยิงนกตกปลานะได้หมด นะแค่นักเรียนเข้ามาเล่นแค่นี้เองไอ้เข้ามาเรียนไม่เข้ามาเล่นเข้ามาเรียนก่อน นะครับเข้ามาเรียน นะให้รู้เรื่องก่อน นะไม่รู้เรื่องก็ถามคุณครูเอา นะครับ นะมันไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรยากนะการส่งงานก็ตกลงกับคุณครูเอาเอง นะครับแต่ละวิชาเนี่ยว่าจะให้ส่งยังไง นะฮะแต่คงไม่ให้มาส่งแบบนี้แล้วล่ะ นะครับ เดี๋ยวงานของคุณครูเนี่ยคุณครูก็จะดู ในแต่ละวันที่สั่งท้ายชั่วโมงขอเช็คเลย เช็คชื่อเลยจะห้าสิบคนหกสิบคนไม่สนใจรอได้ นะครับครูจะเช็คอย่างเดียว นะเช็คอย่างเดียว นะครับ นะจะได้จะได้ไม่หนึ่งไม่ลำบากผู้ปกครองไม่ลำบากคุณครูด้วยแล้วตัวเราก็ได้คะแนนในการ ส่งงานในแต่ละวันด้วยนะครับ นะอันนี้วัดได้เลย นะครับ นะรออีกแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งอีกเดือนเดือนเดือนกว่าๆนะครับอาจจะได้เจอกันที่โรงเรียนนะฮะนะ นะโอเคนะครับเดี๋ยวครูคุยกับครูลังมั่งนะครูลังมาแล้ว
ครับปริ้น เรียนไปเป็นยังไงบ้างลูกปริ้น ฮะ
มีครับผม
ดีนะ มีการบ้านไหมลูก
มีครับ
อ่า การบ้านอย่าลืมนะที่คุณครูปรเมศพูดเมื่อกี้นี้นะครับ
อ่าหนูก็
นะ
ข้อตกลงกับครูว่าส่งส่งยังไงกันบ้านงานแต่ละวิชาจะส่งไม่เหมือนกันนะลูกนะ
นะ
นะไม่ต้องถ่ายส่งมาให้ครูนะลูกตกลงกับคุณครูเลยว่าคุณครูครับผมขอส่งงานแบบนี้นะครับ
อืม
นะ
เออ
ส่งมาที่ครูนี่เครื่องครูไม่ไหวแล้วนะครับนะ
เครื่องจะพังแล้วเนี่ยครูจะไปเปลี่ยนใหม่แล้ว
นะยี่ยี่สิบแปดคนเครื่องละซ้ำแล้วตอนนี้นะครับนะ ภาพนี้กระตุกไปหมดแล้วนะครับ นะอันนี้ส่งส่งตกลงกับคุณครูเขาเลยว่าจะส่งแบบไหนส่งโดยตรงถึงคุณครูเลยได้ไหมเอา
อืม
ขอไลน์จากคุณครูกันเลยครูผู้สอนเนี่ยขอกันเลย
เออ เออ
อ๋อคุณครูครับขอไลน์หน่อยครับอ่าอัดกันไปให้เต็มที่ในแต่ละคนนะครับนะอัดเครื่องครูไม่ไหวแล้วนะครับคุณครูสอนตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หกเครื่องครูระเบิดแล้วนะครับนะ <laughs> นะ
สรุป
ยิ่งยิ่งเจอวิชาศิลปะนี่โอ้โหเยอะจัดเลยนักเรียนเอ้ยนะครับป หนึ่งถึงป หกดีนะที่การงานป สี่ถึงป หกนะเครื่องกูยังซอฟต์ๆหน่อย นะครับ นะแต่หลายวิชา นะครับหลายวิชาก็ค่าเท่าเดิม นะกี่วิชาที่เรียนนะอังกฤษวิทย์คณิต ภาษาไทย นะแบตครูบัวมาแหละ <laughs> นะลูกนะตกลงกับคุณครูเขาเลยนะว่าอยากจะส่งงานแบบไหน นะอยากจะส่งงานแบบไหนนะครับนะ ตกลงกับคุณครูเขาเลย นะครับว่าอยากจะส่งไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะครับจะได้อะไรคะแนนได้เต็มๆเห็นเห็นว่าหนูหนูส่งจริงอะไรประมาณนี้นะครับนะ นะไข่มาริโฮน่านะนะไข่เข้าใจไหมลูกนะไข่
ใคร
ไข่ระฆังระฆังแก้วโอ
เข้าใจครับ
เออ
เคดีมากลูกนะเข้าอย่างนี้ทุกวันนะครับนะอ่าลิงก์เดิมนะครับลิงก์เดิม double click เข้าไปได้เลย นะครับ double click ปุ๊บมันจะขึ้นมาให้รอคุณครูรับแค่นั้นเองนะครับ นะใครที่ save เป็นก็ save เก็บเก็บไว้นะครับถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับคุณครูก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ใช้ได้เนี่ยใช้มาแล้ว สามสี่ เดือนแล้วงานไม่มีหลุด นะครับไม่มีหลุดไม่มีบุบสลายกันไปนะครับยังไงก็เข้ามาเจอได้ นะครับเข้ามาเจอได้ทุกวันนะแปดโมงนะครับไม่ใช่เข้ามาหกโมงเจ็ดโมงมารอกูแล้วนะกูยังไม่มา <laughs> นะรอก่อนนะรอก่อน
แสดงว่ามันเป็นนะมันทำพื้นหลังได้
นะครับ นะ อ่าเป็นอยู่ครับไข่ขาวเข้ามาวันนี้ไข่ขาวโอเคเลยนะครับไข่ขาวมาเรียนทุกวันนะลูกนะรู้ป่ะลูก
อืม
นะไม่ไม่เข้าใจอะไรถามครูนะครับนะจะได้ไม่ ลำบากคุณพ่อคุณแม่นะครับนะช่วยเหลือตัวเองนะลูกนะโตแล้วนะครับป ห้า แล้ว นะครับหัดเรียนรู้ลูกมันต้องทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้นะครับถ้าไม่เรียนรู้เนี่ย เราก็จะทำไม่เป็นนะเหมือนเขียนหนังสือเนี่ย เราไม่อยากเขียนยังไงเราก็เขียนไม่เป็นถ้าเราไม่อยากเขียนนะครับดังนั้นก็ใส่ใจไว้นิดนึงขนาดเราเล่นเกมนะเกมเป็นภาษาอังกฤษยากๆเรายังสามารถเล่นไปได้เลยใช่ไหมอัธยุทธใช่ป่ะ นะถึงจะแปลออกมั่ง ออกมั่งไม่ออกมั่งเป็นไงเล่นได้ไหมเล่นได้นะยังบอกเพื่อนไปฟงไปฟาร์มได้ด้วยเห็นไหมใช่ป่ะไปฟาร์มเก็บตังค์ใช่ไหมใช่ป่ะมีป่ะภาษาเกมไปฟาร์ม ใช่ป่ะนะอัธยุทธ มีไหม
ผมเก็บเงินไว้เติมเกม
มี ฮะ ผมเก็บเงินไว้เติมเกมโหเก็บเงินไว้ใช้ลูกเอ้ยเติมเกมไปก็เท่านั้นละลูก นะเก็บตังค์ไว้ดีกว่าไปซื้อข้าวกินนะเวเวลายามเราไม่มีข้าวกินเนี่ยเกมมันช่วยเหลือเราไม่ได้นะครับนักเรียนเงินเนี่ย
เด็ก
นะครับเวลานักเรียนไม่มีไม่มีเงินซื้อข้าวกินเนี่ยนะเดินไปขอเกมกดเกมเข้าไปเอาข้าวมากินได้ไหมกินไม่ได้นะครับนักเรียนต้องนึกถึงตรงนี้นะครับ
เออ
การเก็บออมเนี่ยมันเป็นสิ่งดีเวลายามฉุกเฉินนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะมีเงินไปใช้จ่ายได้ นะครับแต่ถ้านักเรียนเอามาเติมเกมเนี่ยไร้สาระมากนะไร้สาระจริงๆครู พูดได้เลยนะครับเก็บตังค์ไว้นะอยู่เฉยๆเล่นเอาเล่นเอาแล้วพยายาม มันขายเราไม่ซื้ออ่ะพูดง่ายๆครูก็เล่นนะครับแต่ครูไม่ซื้อนะครับครูก็เล่นแค่คลายความเครียด นะครูเล่นเป็นเวลานะครับเราก็เล่นวันละ ชั่วโมงสองชั่วโมงพอนะครับเรารู้ว่าเราเครียดเราก็มาเล่นนิดนึงพอแต่เราไม่ใช่ว่าโอ้โหเครียดตลอดเวลาเล่นตั้งแต่แปดโมงยัน เที่ยงคืนนะมันก็ไม่ไหวนะนะไอ้พวกร้านเกมเห็นไหมที่นั่งกัน ตั้งแต่แปดโมง นั่งจนสี่ทุ่ม นั่งจนแบบบางบางไอ้ร้านอินเทอร์เน็ตบางร้านเนี่ยเปิดหกโมงปิดนะเปิดทั้งวันทั้งคืน นะจองเป็นที่มั่นเลยเห็นป่ะ นะไม่ดีนะครับอย่างนั้นไม่ดีนะครับนักเรียนต้องดูนักเรียนต้องคิดดูดีนะครับสายตานักเรียนจะไปสมองนักเรียนจะมีแต่ความรุนแรง นะครับเพราะเวลาเล่นเนี่ยครูก็เห็นเล่นแต่ความรุนแรง นะเล่นไปตะโกนด่าไปนะสะดุ้งเลยนะครับ นะมันไม่ดีนะครับในเรื่องของการพูดจาก็ก็ พูดไปด่าไป นะฮะนักเรียนก็ต้องจำไว้เนี่ยเป็นที่บางสิ่งบางอย่างที่ครูพูดไปมันก็มีส่วน นะครับนักเรียนลองไปนึกดูดี เฮ้ยฉันไม่นึกหรอกขนาดเกรดเกิดฉันยังไม่สนใจเลยไอ้เกรดเท่านี้มันทำอะไรไม่ได้นักเรียนนึกดีๆนะ นะเอาเกรดมารวมกันนะสี่ห้าหกเนี่ย นะครับได้หนึ่งจุดห้าเนี่ยมันมันไม่ใช่นะ เขาเอามาหารกันหมดเลยนะนักเรียนสี่ห้าหกอ่ะ ตอนนักเรียนจะจบขึ้นป หกอ่ะตอนจบป หกอ่ะ นักเรียนจะต้อง ทำคะแนนหรือทำเกรดช่วงนี้ให้ดีที่สุด นะครับหนึ่งสองสามเนี่ยนักเรียนไปเรียนมั่งไม่เรียนมั่งนะผ่านเห็นไหมครูให้ผ่านเพราะถึงไงครูก็รู้อยู่แล้วว่า หนูทำได้แค่นี้ครูก็ต้องให้ นะครับแต่ถ้าเป็นสี่ห้าหกเนี่ยมัน มันโตแล้วไงลูกนะครับมันมีความรับผิดชอบ นะมันโตขึ้นมาแล้วนะครับตัวมันสูงขึ้นกว่าเดิม นะฮะบางคนก็ตัวใหญ่ขึ้น เห็นไหม นะครับดังนั้นนักเรียนต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้งงานบ้านนะครับ ไม่ใช่เล่นเกมอย่างเดียวเป็นอาชีพ จะเป็นอาชีพเกมเมอร์เกมเมอร์ต้องไปเป็นโตนู่นลูกประมาณเรียนมหาลัยนู่นน่ะ นะมีความรับผิดชอบได้หาตังค์ได้ช่วงนี้ยังหาตังค์ไม่ได้ก็ นะครับประหยัด แล้วก็ ช่วยเหลือครอบครัว ล้างถ้วยล้างจานถูบ้านกวาดบ้านอันไหนที่ทำได้นะครับทำได้ก็ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานมาเหนื่อยๆปุ๊บโอ้โหกลับมาบ้านต้องมากวาดบ้านมาถูพื้นมาหุงข้าวมาทำกับข้าวเงี้ย นะมันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อย นะดังนั้นนักเรียนอาจจะช่วยอาจจะช่วยหุงข้าวสักอย่างหนึ่งก็ได้นะหุงง่ายๆเวลาเราอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยเราก็สามารถหุงข้าวกินเองได้นะครับทอดไข่ทำนู่นทำนี่กินเองนะไม่ได้ว่านะครับดูครูไปสอนต่างจังหวัด เด็กป สาม สามารถหากับข้าวกินเองได้แล้วนั้นนักเรียนครูเปรียบเทียบกับเด็ก เด็ก เรียนโรงเรียนอ่าเอกชนอย่างเราเนี่ย นะเขาหุงข้าวเขาไปจับหนูนามาปิ้งนะทำเป็นอาหารเย็นครูงงเลยว่าทำไมเก่งจังเลยนะไปจับหนูเป็นๆมาเนี่ย มาทำอาหารกินเอง นะครับครูว่าแค่ปสามเอง นะแค่ปสามเองนะนักเรียนคิดดูดิ เขาสามารถที่จะหาอาหาร นะที่แบบใช้เอาทักษะชีวิตตัวรอดอ่ะเขารอดได้อ่ะครูว่าถ้าเปรียบเทียบกับอย่างเราเนี่ย ที่อยู่ในเมืองกรุง มีความเจริญ นะครับนะมีความเจริญมากมาย แต่สุดท้ายยังไงครับอดตาย นะอดตาย นะครับดังนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้อง เอาตัวรอด นะเอาตัวรอดโดยนี่แหละเป็นใช้ทักษะชีวิตที่เราอยู่ นะครับที่เราอยู่ ทุกวันทุกวันเนี่ยโดยการหุงข้าวให้เป็นก่อน นะและบ้านนอกอ่ะเธอคิดดูดิหุงเตาถ่านมันไม่ได้หุงไฟฟ้าอย่างที่พวกเธอหุงนะมันเล่นหุงหม้อแบบ
เออ เป็นเปล่า
เช็ดน้ำอ่ะเทน้ำเทน้ำทิ้งอ่ะ
เออทำเป็นว่า
นะมันไม่ได้มาเสียบน้ำใส่เสียบไฟฟ้านะลูก นะ เขาเอาแบบเอาข้าวน้ำใส่แล้วต้มเหมือนข้าวต้มอ่ะพอต้มเขาเรียกว่าหุงแบบเช็ดน้ำนะพอข้าวบานเนี่ยเขาก็ไปเทน้ำข้าว น้ำข้าวเขาเอาไปกินนะครับไม่ได้เททิ้งนะครับนักเรียน นะเขากินยันน้ำข้าวเลยนะนะใครถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดอาจจะรู้นะครับถ้าใครที่มีคุณตาคุณยายทำนาอยู่ต่างจังหวัด นะถามดูสิว่า หุงน้ำแบบ เช็ดน้ำเนี่ยคุณลังเช็ดน้ำนะเนี่ยที่เขาเทน้ำ
ว่า
นะเทน้ำออกอ่ะ
พวกเราทำเป็นหรือเปล่า
นะครับ นะพวกเราต้องหัดนะครับต้องเรียนแต่ไม่ต้องไปหุงแบบที่ครูบอกนะเอาหุงเตาไฟฟ้าพอมันง่าย นะครับโตแล้วป ห้านะน่าจะทำได้นะครับนะ ครูก็หุงมาตั้งแต่ตอนครูประมาณป สี่รุ่นรุ่นเธอนี่แหละ นะครับหุงข้าวพอเวลาเราเราหุงแล้วมีผู้ใหญ่ชมว่าเฮ้ยไอ้นี่หุงข้าวอร่อยปุ๊บ มันจะเป็นกำลังใจให้เราอยากหุงต่อ เอาจริงๆไม่เชื่อลองดู นะครับไม่เชื่อไปลองหุงข้าวใครอยากลองหุงข้าวลองหุงดู แล้วถ้าพอพ่อแม่กินเข้าไปเนี่ย มันมันมันอร่อยเนี่ย พอมันอร่อยเสร็จปุ๊บ เราจะมีกำลังใจคราวนี้เราก็อยากทำอาหารแล้วอยากทำกับข้าวแล้ว นะพอเรารู้สูตรหุงข้าวอร่อยต่อไปมันก็จะเริ่มมาเป็นอาหารกับข้าวแล้วคราวนี้เริ่มจะทอดไข่ นะครับเริ่มจะอาจจะมาทำผัดกะเพราง่ายๆก่อน นะเห็นไหม มันก็จะคราวนี้มันก็จะติดตัวเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราทำตอนไหนแต่เราก็หากินได้ด้วยตัวเอง นะครับเนี่ยเห็นไหมครูบอกไม่ให้พิมพ์แชท
อืม
ก็ยังพิมพ์แชทกันอยู่เลย
เมื่อเช้าพูดกันไม่รู้เรื่องไงพวก
เออ เออฟังครูก่อนไม่ต้องคุยกัน รอคุณครูอบรมเสร็จแล้วค่อยไปคุยกัน นะณัฐกรห่วงสายทอง นะครับนะอยากจะพูดแล้วก็พูดตรงนี้เลยนะพูดผ่านสื่อมานี่แหละลูกไม่ต้องพิมพ์เด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาอยู่เงี้ยนะอ่าโอเคนะครับเหลืออีกห้านาทีนะ นะครับเราจะเจอกันแค่สองโมงห้าสิบเนี่ยคุณลัง
ใช่
นะครับสองโมงห้าสิบ นะแล้วพรุ่งนี้อ่ะฝากไว้แค่นี้ก็ได้เดี๋ยวกลัวจะเบื่อนะครับเดี๋ยวพูดมากไอ้ครูนี่พูดมากจังเลยนะ <laughs> เดี๋ยวจะเบื่อกันก่อน
เดี๋ยว
นะครับนะแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่เข้ามาช่วงแปดโมงสิบห้า
เดี๋ยว
นะครับช่วงแปดโมงสิบห้านะครับไม่ใช่ว่า
นะ
อ่ามาเข้าเก้าโมงไปแล้วรับไม่ได้นะนักเรียนรับไม่ได้นะถ้าครูไม่ได้สอนปห้านี่มัน
ไม่เอาไม่รับแล้ว
มันรับไม่ได้จริงเพราะครูติดห้องอื่นไง นะครับนะแล้วเจอกันนะครับเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับนะเปิดเทอมใหม่ๆรักษาสุขภาพนะครับนักเรียนนะครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
ให้ลากที่ยาวเชียร์